สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มหาเก้าเอาบ้างสามกระดานจัดการเรียบมาครับมาชม หมากฮอสขั้นเทพอีกครั้งครับ กระดานที่หนึ่งวันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องลงว่าการเองครับ นานๆทีจะได้เล่นกับเขาบ้าง ช่วงที่แฟนคลับไม่ว่างไม่มานะครับมหาเก้าก็ต้อง ลุยบ้างนะครับเป็นการฝึกฝีมือ ทดสอบมันสมอง จะเป็นอย่างไรนะครับ จะเหมือนแฟนคลับทั้งหลายที่มาเล่นด้วยไหม นะครับวันนี้เล่นกับหมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์ นะครับ วันนี้สามกระดานครับ เบาๆสามกระดาน นะครับแหลกไว้ก่อนครับ จัดการเพื่อทำลายฐานคู่ต่อสู้ หมากฮอสขั้นเทพบางทีก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ เห็นเพื่อนๆแฟนคลับมาปราบแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ครับบางท่านก็บอกว่า อ่อนไปไหมนะครับ เกมอ่อนไปไหม ก็ แล้วแต่นะครับอยู่ที่ว่าผู้เล่นนั้นเป็นอย่างไร ถ้าเอาผู้เล่นที่ ยังไม่แข็งแกร่งมากนักมาต่อสู้กับหมากฮอสระดับเซียนเนี่ยก็เขาก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะครับ ไปไม่รอดจอดไม่ต้องแกว แล้วก็ไม่ได้ออกคลิปนะครับ ธรรมดานะครับผู้ที่มาเล่นก็อยากชมคลิปของตนเองนะฮะ มาถึงกระดานนี้ก็ดูไปนะครับ มาถึงตอนนี้ มหาเก้าได้เปรียบนิดๆครับ นี่ครับมานี่แลกอย่างนี้นะครับ เพิ่มความได้เปรียบมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็เข้าฮอต จะไปในเสียสองตัวนี้นะครับ เข้าฮอตได้ก่อนครับ นะครับ คิดนิดหนึ่งนะครับ ไม่คิดไม่ได้หมากฮอสก็ต้องคิดหมากชีวิตก็ต้องคิดเหมือนกัน เขากินฟรีนี่นะครับ อย่างน้อยก็ได้กินฟรี หนึ่งตัว ไปไหน ตามกินฟรีอีกครับต้องได้กินอีกตัวใดตัวหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับ จัดการเลย นี่ครับ คราวนี้ก็ ดูเวลาเท่านั้นเองว่า ขั้นเทพจะจบตอนไหนนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มหาเก้าขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2กระดานที่1ไม่ยากเย็นมากนักนะครับ ก็ เลือกได้ครับโปรแกรม ความจริงก็ทางหมอคันเทพเป็นฝ่าย เลือกให้เรานะครับว่า ฝีมือของเราจะอยู่ระดับไหนเขาก็จะเลือก เกม มาให้เรา ได้ต่อสู้ครับอย่างเกมนี้ดูแล้วเขาไม่ให้เครดิตเราสูงเท่าไหร่มากนะ เขาจึงให้เกมที่เบาๆ มา เบาก็เบานะครับ เราก็จะเล่นได้สบาย นะ เกมหนักไปก็มันก็เครียดนะครับ นะครับยังสูสีกันอยู่ครับ ยังสูสีกันอยู่ มาอย่างนี้แล้วครับ เปิดให้กินบ้างนะครับต่างคนต่างกิน นี่ครับ ยังสูสีกันอยู่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ นี่สกัดไว้ก่อน มายังไง หลบออกก่อน นะเรียกว่า สกัดทางเลยนะครับ เขาคงหลบ หรือให้กิน ให้กิน ไม่เป็นไรครับ ให้กินก็กินไป เข้าสกัดถูกต้องครับ นี่คือแผนของมหาเก้านะครับ เนี่ยนะครับ ครับคราวนี้ก็มีโอกาส ที่ดีกว่านิดนึง กินคนละตัว อย่างน้อยก็เห็นตัวหนึ่งที่ลอยอยู่นะสามารถที่จะเลือกกินฟรีได้นี่อนาคตนะอนาคต นี่ครับ หมากของหมากฮอตกันเทพลอยอยู่ตัวหนึ่ง จะมาหลอกกินเราฟรี หลอกกินสองได้ยากครับ สกัดไว้ก่อน นี่ครับ ลงมาตาหนึ่งนี่ครับ คราวนี้ก็ ขึ้นฮอตเลยนะครับเป็นว่าเล่นนะครับ ขึ้นฮอตแล้วหมากก็จะได้เปรียบ เอาละครับ เขากินดีไหม นี่เนี่ยครับจัดการมันลอยอยู่ ตรงเดียวกันได้ไงครับ กินแล้วครับ เอาสิครับเอาไงดี เข้าไม่เข้า หรือถอนฮอต ถอนฮอตแล้วนะครับ เข้ากินฮอตเลยครับ นี่นะครับเรามีฮอต2ตัวกลัวอะไรไปกินแบบนี้ก็สบายแล้วครับนั่นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับหมากฮอตขั้นเทพ มหาเก้าขึ้นนำ 2-0 ครับ มาชมกระดานที่3กระดานสุดท้าย โอ้โหวันนี้นะครับเล่นกับหมากฮอตขั้นเทพ ฝีมือระดับปานกลาง ให้มหาเก้ายำเล่นนะครับวันนี้ ต้มยำกุ้งนะครับต้มยำกุ้ง <laughs> นะครับ เพื่อสนุกสนานครับไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยครับกระดานสุดท้าย เราจะเมาทั้ง3กระดานไหม ก็พากให้พี่น้องได้ลุ้นนะครับ บรรยายให้ได้ลุ้น ไม้ เข้ากินตะพุดเลยครับ นี่ครับยังไงก็ตุนไว้แล้ว 2-0 ครับ นี่ครับสกัดไว้ไม่ให้ขยับ นะครับ ครับยังสูสีกันอยู่ครับ ยังไม่เห็นช่องทางที่จะกินให้มากๆนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เข้ามาตา18ไหม14 18ไหม แล้วก็ยังไม่แลกหรอกครับเพราะว่าถ้าแลกเข้าไปก็โดนกินคืน แผนนะครับก็จะไปไง คิดนานเหมือนกันนะครับมาฮอตขั้นเทพ นี่ครับแทรกเข้ามา เอาไม่ดีวะนะครับ เปิดดีไหม เปิดช่อง ก็คิดนานเหมือนกัน <laughs> เนี่ยครับหมากฮอตต้องอย่างนี้นะครับ เดินหมากฮอตก็ต้องชิด หมากชีวิตไม่คิดได้ยังไง เอาเลยครับ คราวนี้ถ้าจะกินก็กินนะครับ ยังนะครับ โอ้โหนะครับนี่คือ ต้องฝีมือนะครับ ต้องตัดสินใจด้วยฝีมือ นะครับต้องเส้นบ้างนะครับ เส้นบ้างนี่นะครับเส้นแล้ว ขยับ คราวนี้ขยับเข้ากินนะครับ อย่าเปิดออก ให้ได้กิน ว่าไงนะครับ กินครับ โอ้โห คิดนานเหมือนกันครับสำหรับหมากฮอสออนไลน์ กระดานสุดท้าย กระดานที่3กระดานสุดท้ายนะครับวันนี้มหาเก้าเล่าเรื่องลงว่าการเอง <laughs> นะครับ ขึ้นเลยครับนี่นะครับฐานที่จะแลก ฮอตแลกเลยครับ นี่ครับ ยังไงก็แลกนะครับ เมื่อเข้าฮอตแล้วก็ เส้นทางก็ สะดวกโยธิน <laughs> ปล่อยกินดีไหมปล่อยกิน เพื่อจะ แก้คืนแล้วก็จบนะครับกระดานนี้เข้าฮอตเลยครับ เข้าฮอตไปแล้ว กินมานะครับ ปล่อยให้กิน นะครับเข้าฮอตเลยเรียบร้อยนะครับ จบไม่มีที่ไปสำหรับหมากฮอสขั้นเทพนะครับจบเกมมหาเก้าเอาชนะได้อย่างเด็ดขาด 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ